พระคาถาบูชาหลวงพ่อพระใส เกิดสิริมงคลแก่ตัว มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด ความคิดเฉียบแหลม เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน พระคาถาสำหรับบูชาและขอพรต่อหลวงพ่อพระใส วัดโพชัย พระอารามหลวง จังหวัดหนองคาย พุทธคุณของพระคาถาจะช่วยดลบันดาลให้มีสติอยู่กับตัว มีปัญญาหลักแหลม สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างลุล่วงราบรื่น ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง มีดวงจิตที่สดใส พร้อมเผชิญปัญหาและอุปสรรคทั้งหลาย ลดความฟุ้งซ่าน วิตกกังวล ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ อะระหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภะวันตุโน โหตุ สัพพทา อะระหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภะวันตุโน โหตุ สัพพทา อะระหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภะวันตุโน โหตุ สัพพทา อะระหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภะวันตุโน โหตุ สัพพทา อะระหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภะวันตุโน โหตุ สัพพทา อรหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภปิยังมะมะ ภวันตุโนโหตุสัพพทา อรหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภปิยังมะมะภวันตุโนโหตุสัพพทา อรหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภปิยังมะมะภวันตุโนโหตุสัพพทา อรหังพุทโธ โพธิชโย ไสยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภปิยังมะมะภวันตุโนโหตุสัพพทา ท่านว่าให้บริกรรมพระคาถาบทนี้เป็นประจำค่ำเช้าจะเกิดสิริมงคลแก่ตัวแก่ตนช่วยให้เกิดสติปัญญามีไหวพริบฉลาดหลักแหลม ช่วยให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่ทำ ทำธุรกิจการงานใดก็สำเร็จลุล่วงทุกประการมีแต่คนให้การสนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสไม่รังเกียจเดียดฉันเพื่อนร่วมงานรักใคร่ให้ความร่วมมือไม่ขัดไม่ขวาง